แก่ไปเลยให้ ไปแก่หย่อนมันเลย
สวัสดีจ้า ช่องพังโมเม่จ้านี่
ไปแต่ยางไปเลยบ่จ้า
อันนี้แม่โมเม่มาเยี่ยมน้องตุลาจ้า มานี่น้องตุลาเพิ่นสิเข้าไปอยู่บ้านใหม่จ้า เพิ่นสิเอาเข้าไปอยู่ใน บ้านจ้า ว่าเป็นมื้อนี้เป็นมื้อ ดีมื้องาม ก็เลยสิเอาน้องตุลาเข้าไปอยู่ในบ้านจ้า น้องตุลานอนกำลังตื่น เพราะตอนกลางคืนบ่ได้นอนจ้ะมีแต่ยุง
โอ้ยไปรถ
ยุงหลาย
มันจะเฮ็ดดอก
ก็เลย นอนกำลังจะตื่น
ถ้าไฟนอนสองคืนแล้วเราเก็บขาดอกล่องมาคือติดรับได้ไหมล่ะ
เพราะ พี่มีหน้าเพิ่นก็เจ็บขาจ้ะ
มาทางหน้า
แม่เพิ่นกำลังต้ม
อยากถึงสักคออยู่มาทางหน้า
น้ำ สมุนไพรหดจ้ะ
ไปนอนสองคืนเนาะขามันแข็งแห้ง
ถ้ามันยางแล้วมันก็เศร้าเจ็บแล้ว
เออย่างอยู่ดิ
แต่จุงยาง
มันไม่ค่อยออกจากร่างตั้งแต่อากาศมันเย็นนะ
ยางให้ดู
เอาเฮ้
มันเศร้าเจ็บแล้วไปแล้วให้
โอ้ยร้อนนี่แล้วนี่แหละนี่แหละโง่ของมันได้นี่
โอ้ ทำนี่ไปเลยอยู่
แม่วัดดีกำลังควรเพิ่นเอาอ้อยมาให้กินจ้ะ
โง่เบิด ไปมาเลยไปมาเลย
น้องตุลากำลัง
ก่อนเอา
ลุกขึ้นมา แม่วัดดีก็หอบหญ้าขึ้นมาจ้ะ
เฮียนเดินไปเลย เวลาทาง
มานี่ เพิ่นสิได้เอาเขาไปอยู่ในบ้านจ้ะ
ต้องแต่จู้ แต่จู้บวชเป็น
เพิ่นก็สิมาจับจ้ะเพราะว่า
นะ
ควรเพิ่นมาซอยกันหลายคนอยู่จ้ะ
แต่ละคน โอ้เฮ็ดเป็นแขนเที่ยวเที่ยวเลยบ่ออกไปแล้วก็เจ็บเลย
อันนี้แม่เพิ่นก็
ให้มันไปใช่หรอ
หดน้ำสมุนไพรให้น้องมีนาจ้ะนี่เพราะว่า เพิ่นเจ็บขา
ไปเลยไปเลย
ต้มยาสมุนไพร ของบ้านเฮา หดเช้าหดแลงจ้ะ
ปล่อยมันไปหาน้องมันบ่เป็นหยัง หาน้องมันติดกันกับน้องมัน
พี่มีนาเขามาหาน้องตุลาแล้วจ้ะ
ปล่อยมันสิกดมาหาน้อง
น้องตุลาก็มาหาพี่มีนาจ้ะ
ป้าศูนย์ไม่ดีทิพย์ ป้าตะพ่อไม่รด
น้องตุลากันตามพี่มีนาอย่างเดียวจ้ะ
ป้ามันยางก็เก็บดอกขา ป้ามันยางก็ต้องเก็บ มันยางดูมัน
น้องตุลาก็อยู่ท่ามกลางเลยจ้ะท่ามกลางพี่มีนาแล้วก็แม่วัดดี
ปล่อย มันปล่อยยางหลินยางจูงยางเดียวไม่ต้องเก็บไว้ก่อน ทางบ่ยางมัน
พี่มีนาก็กินหญ้าอย่าง อร่อยอร่อยเลยจ้ะ
มาตัวเลยเที่ยง
น้องตุลาก็ หลอดทองพี่มีนา
ปีนี้เกียร์ ขั้นเขียว
พยายามสิหลอดทองพี่มีนา แต่ก็หลอดมา
ถอดไปสุดเลย ไม่ยาวหรอก
น้องตุลาพยายามสิ หลอดทองพี่มีนาหลอดบ่ได้
วันนี้
มันขามไม่ได้นะเท่นะหอย
นะ
ว่านมันขามไม่ได้เลยแข็งแห้ง
นี่กันป้ายางมันยังหอดบาทเนี่ยก็เศร้าดอก
หลอดทอง หลอดข้อไปหลอดข้อมาของพี่มีนา
พอดีเนาะดีพอดีละ
ต่างมันได้ยางมันเศร้าไป
อยู่จัน
มันย่าง
เดี๋ยวมันอยู่
ว่าพี่นากำลังเอาเข้ามา
อันยืดขายืดเส้นมัน
เอาให้พ่อไปเลี้ยงห้องไหนนะ
น้องตุลาก็พยายามเล่นกัน
ว่าเจอกันนี่คือ
พี่มีนาอย่างเดียว
อย่าต้องตีทางกูแห้ง
เออไปจะไปถามเมียข่อยมันก็ยัง หัวมันไม่แผลเอ้า
เฮ้ย
โอ้โหหรือคือเดี๋ยวฟัง
ไม่ตีล็อกไม่ใช่เราไม่ได้เลี้ยง
คือเดี๋ยวไม่คือเดี๋ยว
หัวมันไม่แผลเอ้า
แต่มันเอาให้เลี้ยงชื่อคืออยู่
เออ
ตัดยังไงเนาะ
ตีไม่ได้
เวลา
พี่มีนาก็กินอ้อยอย่างเดียว
ถ้าทำให้ตีช้างคนไหนได้นะ
เอาไปน้องใส่สองตัว
ตุลาจ้าหนูดีใจไหมลูก
เล่นลิ้นกับน้องตุลา
เดี๋ยวใส่
หนูจะได้เข้าไปบ้านใหม่แล้ว
มึง
ยัง
น้องตุลาก็สิได้เข้าไปบ้านใหม่พี่มีนาแล้วก็แม่วัดดีจ้ะนี่
หมุนเนี่ยหัวจะคอข่อยเลยแท้มันหลว จักงัดทีเดียวห่วยมันแห้ง
พยายามสิ หลอดทองพี่มีนาแต่ก็หลอดมาบ่ได้จ้ะ
โอ้ยว่ะ เจ้า วันนั้นโทรไปถามกันยังดีอยู่กันมาหอดบ้านแต่ว่า
พักเลยไปดึงโซ่เขาเล่นอีกโอ้ย
เรียนสาวคนอื่นจ่อย
เย็นท่าเนาะ
เอ็นดูนะคะเอ็นดูตุลามาก
โอ้แต่ท่าเอาไว้เลย เรียนตัวเอาไปผูกพ่อแม่มัน
วันดีมีนา
ก็สิ
ผูกไว้รถรัดคอ
เล่นกับพี่มีนาอย่างเดียวเลย
ตุลาเข้า
เดี๋ยว
คอกค่ะ
มันเดี๋ยวมันก็มาดอกเกี่ยว
เราจะ
เอาไว้หน่อย
อยากจะคนหายวะ
ทำงานยันตะคนหาย
โอ้ยไม่ต้องห่วงแล้วมาสั่งงานเนาะ
โอ้
พยายามเล่นพี่มีนาพี่มีนาก็กินหญ้า
ย่ำตัวลงจากสั่งเนาะไม่ได้เรียนต้น
สร้าง
อยู่จ้ะบ่ทัน
มันนะ
มาได้เรียนยังเลย
ได้สนใจน้องตุลา
ตัวลงจากชมนะ
ไว้กับแม่นะคะ
เออเออ
เพื่อป้องกันอันตรายเพื่อ
มาเอฟไอ้คนจุกอยู่
ควัดเขาก็สิ
ไอ้ไฟมึงทำ
ไม่ให้น้องเขาวิ่ง
เอาเสือกมาคล้องคอเพราะว่าสิเอาเข้าบ้านจ้ะ
แค่ตีสร้างทำไมไม่จะทำทับวะ
จะแบบว่าไม่วิ่งตาม
ได้หรอเนี่ยไอ้
ผูก
แมนมาเป็นดอกทิศ
แม่แล้วก็ผูกน้องตุลา
เอาไปรถ
คืออย่างที่ตอนนอกเลย
เชือกต้องทำ
ใส่เข้าไปบ้าน
ก่อนนะ
9 นาฬิกาจ้ะ
หรือว่า
เอาไปบ้านใหม่
ตัวเล็กอยู่ด้วย
ของน้องตุลา
เอาเชือกผูก
อย่างน้อยยังน้ำถือเลยมาต้อง
เออตัดกินเลย
เขาพยายาม
ไป
เดินออกไป
ที่เร็วแค่
จะได้ไม่เป็นอันตราย
เล่นแต่กับพี่มีนาจัน
ขายอยู่บ้านนี่
เล่นวนไปวนมาอยู่จัน
ก็ย้อนไปก็
ตัวนึงใช่หรอ
ขวดเขาก็เอาเสือกผูกข้อแม่วัดดีจัน
เอาไปสองตัวบ่
อยู่ในตา
ก็สิผูกข้อ
ตำหนิจะว่าอ่อนนี่นี่แข็งนี่นี่
น้องตุลาน้ำจากก็สิพาย่างเข้าบ้านจัน
อย่างนี้มันออกอ้วนไหม
เอ้ยตำหนิจะว่าแข็งอ่อนนี่
หยุด มันออกมามันอ้วน
เรียนแข็งยีเรียนจะมัดข้อไปแล้ว
เร็วไง
อีมีหน้าใส่แต่ออกแต่กี่
มันนี่อ้วน
อัน มือเพิ่นเนาะก็เนาะสันๆหนึ่งได้มีหน้ามี
ใจมีน้ำได้ไง เอาใจตัวนี้มันเนาะ
จะมีสยามสุดจังเลยก็โมบายข้อกัน
เปล่าพูดจังว่า
เอาใส่ยางนี่ที่ทางละ
ตัดเลยเนาะ
ปั่นมาจะน้อยเอา
ตัดเลยใส่ยางเฮานั่น
นี่ก็เยอะตัวนี้จะนี่ก็ดี
ยางมัน
เอาเส้นนึงผูกเส้นนึงเป็นยัง
ฮะ
เอาเส้นนึงผูกเส้นนึงตัดออกไปเนี่ยเป็นผูกใส่ตัวน้ำมันเลย
น้องตุลาลิน
อันใส่ยาง
เออ
อยู่กับพี่มีนาอยู่จ้ะนั่น
เฮาก็ยาวตัดเอาเลยตัดเอาเชือกใดเอา
เอาจะ สอบนึงนี่นะก็ล้มก็สั่งหน่อย
อะไรวะ
เขานอนเกียกดินอยู่พี่มีหน้าก็ดินขึ้นหลังอยู่จ้ะนี่
ไปมัดข้อมันอะไรหรือว่า มัดเชือกเห็นไหมก็เลยตัดเชือก
ตะเกียกตะกายอยู่กับขี้ดินอยู่จ้ะนี่
อ้าว ตัวผู้หาย
เอากล้วยนะลูก
หอยตัวผู้หายหอย
น้องตุลาก็อยู่ใต้ท้องพี่มีหน้าอยู่จ้ะ
แม่วันดีน่ารักมากอ้วนมากเลย
อัน
เรียนทำได้ไหม
อัน
เอาเกี่ยวไปยัง
วันดีมีนาตุลา
น้องตุลาเล่นดินกับพี่มีหน้า
เราเฮ็ดตกใจว่าอุตเรียนทำแม่
ตะเกียกตะกายอยู่จ้ะนี่
คอกปั้น
บ่ ทนมาทุกอย่างเลยแต่ว่าแซงมาได้กันมันหายอย่างนี้ก็หรอก
พี่มีหน้าก็เอาดินขึ้นหลังอยู่จ้ะ
เอาไปเห็ด
คือกันนั่นล่ะ
มาเห็ดให้คนก็ดีคือกัน
น้องตุลาก็เล่นดินอยู่จ้ะ
แต่ว่า ไปอยู่กับน้องกับพี่นี่โอ้ยเข้ากันดี
เลี้ยงน้องดีค่ะน่ะอันผู้น้องนี่ก็ติดพี่
เออเลี้ยงน้องดีเล่นน้ำกันนี่
เอ้าตั้งเขา
ดี
แจกจะไปทั้งกินทั้งเจโตน่ะยังวะ
น้องตุลาตะเกียกตะกายอย่างเดียว
แจกไอ้บ้านนั่นดิ บ้าน
พี่มีหน้า
ที่อยู่พัทยาแม่ที่เราติดต่อ
ก็เล่นขี้ดินขึ้นหลัง
ตอนหยุดกำลัง
ไม่สั่งเราต้องจิตเหรอ
สั่งอันที่ร้าน
รัก
มาสั่งเขาต้องกินนี่ก็จะอยู่
น้องมีหน้าก็ลิ้นใต้ท้อง
เอา
พี่มีหน้าโลดไปโลดมาอยู่จัน
โอ้ยนี่มาแต่ไหนเลยเหรอ
มัดเลยบ่
แล้วไง
เล่นดินคนเดียวเขาไปบ้านจะไม่ได้เล่นขี้ดินคืออยู่นี่
ตัวนี้อยู่บ่ ตัวนี้บ่
บ่ค่อยสิเป็นใดได้คนนี้
ใส่ข้อไหม
เดี๋ยวเท่าไหร่เลย
เออว่าแต่ข้ออยู่ไหน
ไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะ
หลอดท้องพี่มีหน้าแล้วจ้ะ
บ่ลูกบ่ต้องใส่มาใส่
เอา
หลอด
แม่มันเลย
บ่ต้องมัดแนวได้ยืดเด้อ
อยู่ท่ามกลางแม่มัน
เดี๋ยววัดพ่อมัน
ขวดเพิ่นก็จะเอา เสือกคล้องคอเข้าบ้านจ้ะ
อีหลาเอ้ยอีหลาสิได้เข้าไปบ้านใหม่แล้วเด้อลูกเด้อ
ไปอยู่บ้านใหม่เด้อน้องตุลา ไปอยู่บ้านใหม่ของน้องตุลาเลยบัดนี้
จะได้ไปอยู่บ้านหลังใหม่แล้วค่อยๆค่อย
ไว้ในมือไหม
ได้ตามีดได้ตา
เขามาจะสีเขาก็สี ออกจาก แม่แล้วก็ ไป อีกทางต้องระมัดระวังเอาจาน
จะได้ใส่เหรอ
จับเสียกมัดก็ใส่กับเมวัดดีจาน
เอาหน้าตาเต็มของตามลองไปละ
มัดอันแน่จูงแม่แม่เขาของ
เออ มัดแต่แกยังไง
เขาก็
แกรถหายแม่มันน่ะมันไปใส่เราค่อยแกรถอยู่
พยายามบ่ค่อยอยู่ปานใด
ของคอยแล้ว
ลอง
ใช่เหรอ
ควันหยุดเพิ่นกัน
น้ำพ่อมันว่า
ของก็
สิเล่นคักเลยนี่
พี่กับผมเห็นน้องว่า
เล่นคักเลยนี่ออกไปข้างนอกมัดไว้
อยู่กับพี่
เหนื่อย
ย่านแม่มันหวง
ควัน สองสามคนจ้ะเพิ่นมาซอยกัน
เจ้าขันไปอยู่น้ำมือ
เดี๋ยวแม่วันดีกับน้องตุลาแล้วกับพี่มีนาเขาไปอยู่บ้านใหม่จ้ะนี่
เราต้อง save ไว้ก่อนเนาะ เพื่อความปลอดภัย
อากายมึงเดียวหายนะว่ามันเป็นหยังเที่ยวกันตัวอยู่
นั่นห้อย
อันนี้มาจากช่องไหนคะเนี่ย
ไปคันนี้เราไปรถ
มาจากช่องพังโมเม่จ้า
พังโมเมนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ โอ้พังโมเมก็
หันไป
จ้าช่องใหม่จ้า
มานะคะ วันนี้ช่องใหม่นะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ
จ้า
ให้มึงส่องบ่ให้ฮะมึงส่องบ่
โอ้สอบแกยังโมโหเรื่องหัวล่าเขาอยู่ส่งขึ้นเนี่ย
ยังไม่ได้ทำน้ำเขาเลย
ไปส่องกันเท่า
แม่วันดีแล้วก็พี่มีนาแล้วก็น้องตุลาจ้ะ
ไปส่องเม็ดก่อนเท่า
ไปช่องแม่กรสิหรือสิไปช่องสะงำ
ยังไม่ได้ทำช่องน้ำเขาเลยว่าทำยังไม่ได้
บอกไป
น้องตุลาก็ดื้ออยู่จ้ะ
เรียกว่าสิไปใส่ว่า
ออกต้องพ่อ
อ้วนว่า
ตุลาเนี่ย
ถูกใจตัวไหนเอา
น่าจะซนมากนะออกไปข้างนอกยัง
ถูกใจแม่มันหมดเลยเนาะ
ลูกนี่นั่นเอา
ไงก็ต้องผูกไม่ผูกไม่ได้
ห่วงน้องแท้เด้
บอกกัน
วิ่งหนีแม่แน่เลย
ต้องผูก
สูง
โอ้ยมึงจับมัน
แม่ก็วิ่งตามไป
บ่ผูกก็บ่ได้จ้ะ
รถไป
กระเจิงแล้วเนี่ย
แล่นหนีแม่
สูงพีมันออกก่อน
จับมันรถจับมันรถ
มากินมากกัน
ต้องดูแลดีๆนะคะ
น้อยๆนี่แม่
สูงพีมันออกก่อนแม่นอยู่
ควานยุทธควานหอย
ดูว่าแม่มันหนอกัน
ฮะ
ดูแม่มันหนอกัน
ขนาดคล้องเสียกซื่อๆยังดึงสิบ่อยู่เลย
ไปเที่ยว
ให้ที่ห้อยกับขี้แม่มัน
ดื้อคัก
ที่เดียวกูบอกมันง่ายไงแต่
วันดี
ที่รถจ้า
แม่ ยุทธเจ้าสิจับเอาสิ
มึงกินน้ำมือมึงเด้อ เอา
ตุลาเนี่ย
บ่เด้มาแต่พ่อแม่มันจะไปดึงอยู่ยังไง
เด็
โอ้ย
มัดใจคอแล้วจังสิ
มีนาพี่
ว่าอยู่
อยู่
สาว
ว่าน้ำพัดอยู่
ถ้าบ่มัดบ่เคย
ดึง
ใส่ว่า
อยู่ตินะ
อยู่ยังไงมันไปแทน
บ่อยู่แล้วแห้งไหลคืออย่างนี้
เพิ่นก็พยายามหนี
โอ้ยขึ้นมือไป
ตัวอ้วนบึก
ขวัญเพิ่นกำลังสิขึ้น
มันเสียวแห้งมันขึ้นน้ำมือ
แม่วันดีจ้านี่
วันดีอ้วนมาก
มึงแก่ขายนะหอย
มึงไปแก้สูตรไปนะมึง
โอ้ย
แก้สูตรสร้างให้แก้แก้ทั้งนี้เนาะ
น่ารักมาก
เดี๋ยวยังมัด
ฟังหัวหน้า
ควานช้างกำลัง
เพิ่นมัด
ขึ้นน้ำมือมันขึ้นมือมัน
วุ่นวายอยู่ตอนนี้
ไปขึ้นไปห้องผ่านให้ไป
วายกับ
เลย
ช่วงเรียกมัด
มือมันเลยไปเลย
ลง
ข้อมันไม่
ไปเลย
ครั้งแรก
ใจเกือบได้ไหมเว้ย
ควานยุทธก็ไม่ปล่อยน้องเลย
เก็บไปเหยียบมือเหยียบมือมันโอ้โห
แม่มันเขาขึ้น
หยุด
โอ้ย
หัวแม่วันดีน้องตุลาก็ดื้ออยู่จ้า
เฮ้ย เฮ้ย
น้องตุลาก็ลอดไปลอดมา
แม่ดีสวย
สลิดสลิดแห้งไหม
เฮ้ยแล้วมึงทำมันเมาตกเหรอ
สลิดแห้งไหม
เนื้อหักเลยตัวหน่อย
ควนเพิ่นก็
กลับบ้านวันนี้วันดีค่ะ
สิมัด น้องตุลาใส่กับแม่วันดีจ้านี่
ไม่คือเกียร์เลยวะ
ได้กลับบ้านแล้วค่ะ
สิเข้าไปบ้านใหม่จ้านี่
ใหม่แล้วเนาะ เราได้เจอกันต่อไป
เดี๋ยวจะตัดเป็นคลิปใหม่แล้วจ้าอย่าลืมกดแชร์กดไลค์
โอ้ยไป
Subscribe ให้พังโมเม่ด้วยจ้าเพราะ FC มี
เอาไป
FC ทั้งหลาย
เอาไป เอาไปจะแก่โอ้ยนี่ละเนี่ย
มันก็จะเอาน้องตุลาเขาไปอยู่บ้านใหม่จ้านี่
มองดูมองตาแดงเนาะปันขวานะ
กดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้พวกโมเม่นี่ด้วยจ้าเดี๋ยวเราพอดีขอโทษขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้า
แก่ช้างกูหน่อยเอาขึ้นรถมา แม่แก่เป็นตัวสิล่ะ